สวัสดีครับพบกับผมมดกลิ่นครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์เรื่องดวงดีเกินไปของผมนะครับ ยังไงผมก็ขอทำ quest ไปด้วยนะครับ คือว่า เมื่อตอนเย็นของวันจันทร์ อาจารย์ส่งผมมาว่าพรุ่งนี้มีสอบนะครับ ผมก็เลยเตรียมตัวสอบไปอย่างดี พอถึงวันสอบอาจารย์เขาให้จับลำดับเลขที่นั่งสอบ ห้องผมมี 21 คนนะครับ อาจารย์แบ่งแยกว่ามีเลข 1 ถึง 22 เลข 1 ถึง 11 สอบวันนี้ และเลข 12 ถึง 21 สอบอาทิตย์หน้า ตามเลขที่ห้องของผม ผมเลขที่ 6 ผมได้จับคนที่ 6 พอมาถึงผม ผมลุกไปจับ ผมภาวนาให้ได้เลขที่ 12 ถึง 22 แต่ปรากฏว่าผมได้เลขที่ 1 เฉยเลย แล้วก็ต้องเตรียมตัวสอบ พอเข้าห้องสอบผมเลข 1 ผมก็ไปนั่งเลข 1 อาจารย์บอกว่าให้ลุกมาจับโจทย์ทำข้อสอบ ข้อสอบจะมีเลข 1 ถึง 11 ถ้าได้เลข 1 คือข้อสอบที่ง่ายที่สุด แล้วถ้าได้เลข 11 คือข้อสอบที่ยากที่สุด แล้วอาจารย์ก็เรียกตามหมายเลขที่นั่ง ให้ลุกไปจับโจทย์ ผมหมายเลข 1 ผมก็เลยต้องจับเป็นคนแรก ผมลุกไปจับโจทย์ พอจับมาแล้วผมนี่แทบร้องเลยครับ คือผมได้เลข 1 ทำให้ผมได้โจทย์ที่ง่ายที่สุด ผมนี่นั่งทำข้อสอบชิลเลยครับ เรื่องราวก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงถ้าผมดวงดีแบบนี้ต่อสุ่มกาชาก็ดีดีครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ